ครับผมต้องจับ เลย เออเขาถ่ายเลย ก็สวัสดีอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมนายธีรวุฒิ กันหาประกอบรหัสนักศึกษา 554244029 วิทย์คอมกลุ่มหนึ่งครับ จะมาบรรยายเรื่องเรือยาว 12 ฝีพายนะฮะ หัวข้อที่จะบรรยายก็จะมีอยู่ 5 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ คือ 1. ความเป็นมาครับ 2. ประเภท 3. กติกา 4. การให้สัญญาณ 5. สรุปครับ ความเป็นมานะครับ เรือยาวนะครับเป็นมรดกวัฒนธรรมแห่งสายน้ำเป็นกีฬาของชาวบ้านสมัยก่อนนะฮะที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตอันดีงามความผูกพันระหว่างสายน้ำกับคนที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ เรือยาวเป็นประเพณีไทยที่ได้มีวิวัฒนาการมาจากวิถีชีวิตมาเป็นประเพณี แล้วก็ไปสู่ระบบการแข่งขันในปี 2531 นะครับ เรือยาวเป็นทรัพยากรด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่สำคัญ จนเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วนะครับ กระทั่งพัฒนาไปสู่การกีฬาในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ แล้วก็ระดับประเทศด้วยครับ ก็ ในเรือยาวนะครับ มันจะมีอยู่ คือจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่คือจะมีเรือยาวรุ่น 50 ฝีพาย 40 30 แล้วก็ 12 นะครับ แต่วันนี้คือจะมาเจาะในเรื่อง 12 ฝีพายหรือเรือจิ๋วนะครับ ในเรือจิ๋วนี่ก็จะแยกประเภทได้เป็น 3 ประเภทนะครับผม คือเรือจิ๋วฝีพาย 12 คนนะครับ 10 คน แล้วก็ 7 ถึง 8 คนนะฮะตามภาพนะครับ กติกานะครับผม ในการเริ่มแข่งนะครับ เรือทั้งสองฝ่ายต้องไป อยู่ที่ทุ่นปล่อยเรือนะครับ นี่คือทุ่นปล่อยเรือนะฮะ แล้วก็ ในอันนี้ฝ่ายแดงนะฮะนี่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก่อนที่จะออกตัวนะครับ เรือทั้งสองลำต้องอยู่ในระนาบที่เสมอกันนะครับ คือหัวเรือเนี่ยครับต้องอยู่ในระนาบที่เสมอกัน ถ้าฝ่ายไหนออกก่อนคือผิดกติกานะฮะ การที่จะออกได้นะครับ ต้องรอสัญญาณจากกรรมการนี่ฮะเสื้อแดงนี่นะ ครับเขาจะคอยโบกธงนะครับ ถ้าฝ่ายไหนยังไม่พร้อมธงจะไปไขว้อยู่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมปล่อยเรือเขาจะสะบัดธงลงพร้อมกันสองข้างนะฮะแล้วก็มีสัญญาณเสียงเป็นการว่าปล่อยเรือออกมาได้นะฮะ ส่วนภาพนี้นะฮะ เป็น กระแสน้ำนะฮะในอันนี้จะเป็นฝั่งแดงตามธงและฝั่งแดงขวาก็เป็นฝั่งน้ำเงินนะฮะ นี่ครับดูภาพนี้ครับ ในระยะทางสนามนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณ 450-500 เมตรแต่ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ที่ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะของแม่น้ำนะครับ ก็ไม่น่าจะเกิน 600-700 เมตรนะครับปัจจุบันนี้ ถ้าในการแข่งขันนะครับจะแข่งขันกันโดยการเอาชนะ2ใน3รอบนะครับถ้าสมมุตินะครับฝ่ายน้ำเงินรอบที่1แข่งมาเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว1รอบก็จะทำการกลับกระแสน้ำไปอยู่ฝั่งแดงฝั่งแดงก็กลับมาอยู่ฝั่งน้ำเงินนะ แล้วถ้าเกิดว่า กลับกระแสน้ำไปชนะอีก1รอบก็ถือว่าจะชนะ2ใน3เลยแต่ถ้าเสมอกันก็จะมาจับฉลากแบ่งกระแสน้ำว่าจะได้อยู่กระแสน้ำไหนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แข่งกันแล้วก็ถ้าชนะก็ชนะครับ การให้สัญญาณนะครับ ในการออกตัวการให้สัญญาณ สำหรับเรือจิ๋ว 12 ฝีพายนะฮะ ผู้พายที่อยู่หัวเรือ จะบอกสัญญาณว่าจะออกตัวในการจ้ำพายครั้งแรกไปเท่าไหร่เริ่มจาก 40 จะเคาะไอเนี่ยครับกาบเรือที่เห็นเป็นเหล็กๆเนี่ยฮะ จะเคาะจำนวนบอกถ้า 40 ก็จะเคาะ 4 ทีออก 50 55 ที 60 6 ทีจำกัดที่ 80 ทีนะครับเพราะไม่มีแรงหมดแรงไม่ไหวนะฮะ ส่วนการกลับพายนะฮะ การกลับพายก็นี่เหมือนเดิมครับจะเคาะไปที่ตรงนี้นะฮะ เคาะไปที่ตรงเหล็กๆนั่นแหละฮะ2 ทีแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเรือจะจ้ำลงน้ำไป3 ครั้งครับ1 2 3แล้วก็พลิกกลับมาพายฝั่งหนึ่ง แล้วก็พายปกตินะครับ3การเร่งนะครับเหมือนเดิมครับจะเคาะไปที่ไอตัวเหล็กตัวเดิมครับแต่จะเคาะเป็นการแบบเคาะย้ำๆถี่ๆนะฮะให้คนในเรือรู้ว่าจังหวะนี้เราต้องเร่งแล้วนะคู่แข่งจี้เรามาแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ครับ สรุปนะฮะ เรือยาวเนี่ยนะฮะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนานมาแล้วนะฮะแล้วก็ได้ถูกบรรจุมาเป็นกีฬาในปี 2531 25 2431 นะฮะ แล้วก็ เรือยาวเนี่ย มีสี่ประเภทนะฮะมีเรือยาวใหญ่50ฝีพายเรือยาวกลาง40ฝีพายเรือยาวเล็ก30ฝีพายและเรือยาวจิ๋ว12ฝีพายในส่วนของเรือยาวจิ๋วเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ประเภทมี12 10แล้วก็7-8ฝีพาย ในการพายเรือนั้นน่ะเราจะได้ทั้งกำลังได้ความสามัคคี แล้วก็ได้เพื่อน แล้วก็ยังเป็นการรักษาประเพณีอย่างหนึ่งของไทยอีกด้วยนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะ มีเพื่อนจะถามอะไรบ้างครับ
ถามว่าที่เพื่อนเอามาให้ดูเนี่ยค่ะเป็นของจังหวัดไหน
อันนี้เป็นในรูปนี้ใช่ไหมฮะอันนี้เรือตามผมเองครับ
ไม่ใช่เรือยาวใช่ไหม
อ๋อในส่วนตัวผมได้พายเมื่อตอนม.4 ม.5 ในจังหวัดแค่ในจังหวัดพิษณุโลกครับไม่ได้ออกไปนอกจังหวัดเลย
เรือยาวประมาณเท่าไหร่
มันแล้วแต่ครับก็อยากดูสิครับยาวไหมครับ
ความยาว
แล้วเรือที่ทำมาลำลำนึงนี่ต้องมันใช้ได้นานกี่ปีอะค่ะ
เอาพูดไปครับ
คือเรือที่เขาต่อเรือมาแข่งเนี่ยค่ะเขาใช้ เหมือนว่าใช้แข่งอะกี่ปีประมาณกี่ปี
ก็มันจะมีอยู่สองประเภทนะครับเป็นเรือตันกับเรือต่อเรือตันนี่คือใช้ไม้ทั้งต้นเลยแล้วก็มาขุดเอาแต่ถ้าเรือต่อเนี่ยมันจะมาต่อกันถ้าเรือตันอ่ะก็จะอยู่ได้หลายปีหน่อยเป็น10-20 ปีแต่ถ้าเรือต่อก็จะมีอายุการใช้งานน้อยหน่อยครับ
งานจัดช่วงวันไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่การพายเรือนี่คือจะจัดตั้งแต่เดือน9เดือน10อะไรประมาณนี้ฮะ มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะฮะก็ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ